ก็ห่างหายไปนานนะครับวันนี้กลับมาแล้ว หากว่าใครเข้ามาก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสำหรับคนที่เกิดปีชวด ต้องบอกก่อนว่าคนปีชวดนั้นเฉลียวฉลาดช่างสังเกต ปรับตัวเก่งนะครับมองโลกในแง่ดีด้วยถือว่าเป็นที่ต้อนรับของทุกคนทุกคนทุกแห่งเลยก็ว่าได้ นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตคนรอบข้างอย่างละเอียดนะครับ ก็จะพบว่ามีคนประเภทหนึ่งไม่ว่าจะทำอะไร จะตั้งใจทำอย่างซื่อตรงครับมีความสามารถในทางปฏิบัติ นะ ก็ต้องเรียนว่าคนประเภทนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่านั่นคือคนที่เกิดปีหนูครับ พวกเขาส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นครับแล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณ มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ปรับตัวเก่งด้วยเป็นที่ต้อนรับทุกคนทุกแห่งเลย ทั้งหมดนี้คือลักษณะพิเศษสำคัญที่สุดของคนปีหนูนะครับ คนปีหนูเนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวเก่งจริงฮะ ถึงถูกปล่อยเกาะก็ตามก็สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ครับ มีพลังชีวิตอันเข้มแข็งมีลาภปาก ขอเพียงเป็นของกินได้ก็จะกินอย่างอร่อยอร่อยเลยแล้วก็มองโลกในแง่ดีด้วย นะฮะอ่อนโยนครับน่าสนิทสนม เข้ากับเพื่อนฝูงได้อย่างดีเลยนะครับขี้เล่นนะขี้แย่ ล่าเริง บางครั้งเนี่ยแค่พูดหรือว่าแสดงท่าทางบางอย่างนะ ก็จะทำให้คนรอบข้างหัวเราะ นี่คือแบบฉบับของคนปีหนูครับ คนปีหนูเนี่ยคาดการณ์ล่วงหน้าเก่งนะครับ รู้ว่าคนส่วนใหญ่แสวงหาอะไรชอบอะไร ดารานักแสดงฮ่องกงเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนปีหนูนะครับ ศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานยิ่งใหญ่ระดับโลกเช่นโมซาร์ทนะฮะ เชคสเปียร์แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยนะครับล้วนแล้วเกิดปีหนูนะ คนที่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ครับเขามีความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของ มหาชนส่วนใหญ่ไงครับ ในบางแง่เนี่ยคล้ายกับมีญาณหยั่งรู้ล่วงหน้าด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าคนที่เกิดปีชวด กำลังรับฟังรับชมอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ตรงก็ขออภัยด้วยทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งคือว่าคนเกิดปีชวดเนี่ยมีสัญชาตญาณรับรู้ที่ปราดเปรียวด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนเกิดปีหนูนะ ข้อเด่นดังกล่าวนะทำให้พวกเขาเนี่ย พึ่งสัญชาตญาณมากไปแหละครับไม่เน้นการไตร่ตรองด้านเหตุผล ดังนั้นสรุปนะฮะว่าคนที่เกิดปีชวดเนี่ยมีแนวโน้มชอบวางเดิมพัน ทั้งหมดเลยครั้งเดียว ก็อยากจะให้ระวังหน่อยตรงนี้ กระทั่งเป็นไปได้ว่าพบปุ๊บรักปั๊บแต่งงานทันทีเลย สุดท้ายคือว่าต้องเสียใจภายหลังนะครับ ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ว่ามีความสามารถหลายด้านด้วยนะค่อนข้างจับ จรดหยิบโยง นะ ไม่ทุ่มเทสมาธิแล้วก็ความพยายามให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแท้จริง แต่ก็มีข้อด้อยนะฮะ ข้อด้อยใหญ่หลวงเลยนะครับของคนเกิดปีชวดนี่นะครับไม่สามารถเป็นผู้นำองค์กร ตามคำพยากรณ์นะแต่ว่าผมก็มีเพื่อนหลายๆคนเขาก็เป็นผู้นำองค์กรได้นะ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันอย่าเชื่อผม นะฮะ หนูเนี่ยเป็นสัตว์อ่อนแอที่สุดใน12นักษัตริย์นะครับคำพังเพยว่า ขี้ขลาดเหมือนหนู ไม่สามารถโน้มน้าวสัตว์อื่นหมายความว่าคนปีชวดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีความสามารถด้านการนำเมื่อต้องอยู่ในหมู่คณะหรือว่าองค์กรขนาดใหญ่ ตำราเขาว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆครับ แต่ผมก็มีเพื่อน ที่ว่าเป็นผู้นำองค์กรนะไม่ใช่ว่าไม่มี นะฮะดังนั้นฮะสามารถแก้ไขได้อยู่แล้ว นะ ความพยายามนะฮะอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอาจจะเคยได้ยินกันมา มันสามารถแปลเปลี่ยนได้จริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ที่สำคัญเนี่ยคือผมอยากจะให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะฮะ สวดมนต์นั่งสมาธิครับเป็นหลักเลย นะฮะ คุณทำจิตใจให้นิ่งสบายสวดมนต์ทุกวัน อรหังสัมมาก็ได้นะครับคาถาชินบัญชรก็ได้แผ่เมตตาแล้วก็นั่งสมาธิทุกวันถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ สะสมบุญนะฮะสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังมาก็อย่าไปเชื่อซ้ำทั้งหมด ฟังหูไว้หูพิจารณาแล้วก็การกระทำเป็นหลักสำคัญที่สุดนะฮะ จะดวงดีดวงไม่ดีขึ้นอยู่ที่การกระทำของเรา นะครับตำราก็มีการบันทึกมา เป็นเวลาหลายๆปีนะหลายๆอาจารย์นะครับสิ่งไหนที่ดีก็รับไปสิ่งไหนที่ไม่ดีก็แค่ตระหนักเอาไว้ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นเอง ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับรบกวนหน่อยฝากกดติดตามกันด้วยผมพยายามทำคลิปนะเผื่อว่าจะได้มีกำลังใจทำกันอย่างต่อเนื่องหลายคนเนี่ยบอกหายไปนานเลย นะวันนี้ก็พยายามกลับมาอยู่นะตรงไหนถ้าเกิดว่าสะดวกหรือว่าว่างก็จะบันทึกคลิปนะฮะมาเล่าให้ฟังกันนะครับขอบคุณมากนะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็คงจะเล่าเรื่องอาชีพของคนปีชวดให้ฟังเนาะความรักของคนปีชวดนั้นเป็นอย่างไร นะฮะหนุ่มสาว นะครับแล้วก็ตามปีต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น เอาละครับเจอกันใหม่ครั้งถัดไปครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ